Louis Vuitton ไม่ได้มีแค่กระเป๋าแล้วนะคะทุกคน เพราะตอนนี้เขาเพิ่งเปิดตัวเมคอัพไลน์แรก กระแสดังจนถูกจับตามองไปทั่วโลกเลยค่ะ อินฟลูสาย
ค่ะ
beauty ทั้งในไทยและต่างประเทศ ลงโปรโมทกันฉ่ำมาก ขนาดตัวแม่อย่างคุณศรีริต้าเจนเซ่นยังมาร่วมด้วย นี่แหละค่ะ กระแสที่แรงจริงๆ แล้วถ้าถามว่าทำไมคนถึงตื่นเต้นกันขนาดนี้ เกดจะเล่าให้ฟังค่ะ ก็เมื่อไม่กี่วันก่อน เกดเพิ่งได้ไปงาน Louis Vuitton Visionary Journeys Exhibition โอซาก้า
ที่
บอกเลยค่ะว่าอลังการมาก
อลัง
เขาพาเราย้อนกลับไปดูการเติบโตของกระเป๋า Louis Vuitton ตั้งแต่ก่อตั้งในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ตอนนั้นกระเป๋ายังเป็น trunk เดินทางอยู่เลยกลายมาเป็นแบรนด์เนมที่ทั้งโลกหลงรักกันในวันนี้
จน หรู
ความน่าสนใจก็คือหลังจากจัดงานใหญ่ให้เห็นมรดกแบรนด์กันไปแล้วก็เปิดตัวเมคอัพไลน์แรกที่ทั้งแพ็กเกจและดีไซน์คงโชว์
หลัง เขา ยัง
ดี เอ็น เอ ความเป็น Louis Vuitton ได้แบบจึ้งๆเลยค่ะ เขาเปิดวางขายพร้อมกันทั่วโลกวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ รวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ ใครสนใจสามารถไปลองได้ที่ไอคอนสยามหรือเซ็นทรัลชิดลมได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครกลัวของหมดซื้อไม่ทัน ทักเกตมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเกตจัดให้